สวัสดีค่ะ ท่านนายกรัฐมนตรี คณะรัฐมนตรี ท่านหัวหน้าพรรคเพื่อไทย ท่านสมาชิกพรรคเพื่อไทยทุกๆท่าน นโยบายรถไฟฟ้า ยี่สิบ บาทตลอดสาย เป็นวิสัยทัศน์ของพรรคเราค่ะ ตั้งแต่ปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เพราะการเข้าถึงระบบขนส่งมวลชน คือสวัสดิการขั้นพื้นฐานของพี่น้องประชาชน ดิฉันมาในวันนี้ค่ะ มีความตั้งใจเป็นอย่างยิ่ง ที่จะบอกกับทุกคนว่า รัฐบาลของเราภายใต้การนำของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม ท่านสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ เรามุ่งมั่นทำงานในเรื่องนี้อย่างเต็มที่ และทันทีค่ะ ไม่ถึงหนึ่งเดือนที่เราได้เป็นรัฐบาล ท่านนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินเข้ารับตำแหน่ง ในวันที่ สิบหก ตุลาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก รถไฟฟ้าสองสาย นั่นก็คือสายสีม่วงและสายสีแดง สามารถปรับลดราคาลดลงให้เหลือ ยี่สิบ บาทได้สำเร็จค่ะ จากนั้นนะคะ กระทรวงคมนาคมยังได้โชว์โรดแมปการทำงานอย่างละเอียด เพื่อที่จะมุ่งมั่นทำให้รถไฟฟ้าทุกสายทุกสี สามารถมีบริการตลอดเส้นทางเพียง ยี่สิบ บาท ให้สำเร็จภายในปี พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ นั่นหมายความว่าภายในปีหน้านั้น พี่น้องประชาชนที่ใช้รถขนส่งไฟฟ้า มีโอกาสที่จะสามารถเปลี่ยนเส้นทางกี่เส้นทางก็ได้ และสามารถที่จะเข้าออกกี่ครั้งภายใน สามสิบ นาที โดยจ่ายค่าบริการเพียงแค่ครั้งเดียว นั่นคือ ยี่สิบ บาทเท่านั้น ทุกท่านคะ ท่านคิดว่าท่านมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับราคาค่าโดยสาร ค่ารถไฟฟ้าในปัจจุบันคะ ที่ราคาสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ด บาท สูงมากนะคะ และยิ่งถ้าเราเทียบกับค่าแรงรายได้ขั้นต่ำที่พี่น้องประชาชนได้รับ เป็นโอกาสน้อยมากที่พี่น้องประชาชนจะสามารถใช้ระบบขนส่งไฟฟ้าชนิดนี้ได้ และพวกเราสังเกตไหมคะว่าพรรคเพื่อไทยน่าที่จะเป็นพรรคเดียวค่ะ ที่ประกาศนโยบายในการที่จะกำหนดราคาค่ารถไฟฟ้า ค่าขนส่งมวลชน ให้มีความเหมาะสมกับรายได้ของพี่น้องประชาชน และพรรคเพื่อไทยค่ะ น่าที่จะเป็นพรรคเดียวที่เล็งเห็นถึงความสำคัญในการแบ่งเบาภาระของพี่น้องประชาชนในการเดินทางจนประกาศมาเป็นนโยบาย นี่คือการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ค่ะ ที่เราต้องให้รถไฟฟ้าเป็นของประชาชนอย่างแท้จริง นโยบายรถไฟฟ้า ยี่สิบ บาทตลอดสาย ถือเป็นความกล้าหาญของทางพรรคเพื่อไทย ที่ต้องการลดภาระของพี่น้องประชาชน ในขณะที่พรรคอื่นไม่มี การเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่นี้นะคะ จะเป็นการเปลี่ยนแปลงระบบการเดินทางที่มีผู้รับรับสัมปทานหลายเจ้า ให้แข่งขันกันทำประโยชน์เพื่อพี่น้องประชาชน เราจะกำจัดอุปสรรคต่างๆ ที่เป็นการติดขัดในอดีตให้หมดไป เพื่อลดรายจ่ายของประชาชนให้ได้ โดยเฉพาะพี่น้องประชาชนที่อาศัยอยู่นอกเมืองค่ะ การเดินทางโดยรถไฟฟ้านี้จะเป็นตัวเลือกที่สำคัญ และจะทำให้พี่น้องประชาชนเกิดความพึงพอใจมากที่สุด รถไฟฟ้า ยี่สิบ บาท ไม่ใช่เพียงแค่การลดรายจ่ายให้พี่น้องประชาชนเท่านั้น แต่ยังเป็นการสร้างรายได้ให้กับทางภาครัฐ แนวรถไฟฟ้าจะสามารถสร้างเศรษฐกิจใหม่ๆ สร้างธุรกิจใหม่ๆ สามารถที่จะเกิดทำเลค้าขายใหม่ๆได้ เกิดการขยายตัวของชุมชน และที่สำคัญค่ะ รัฐยังสามารถจัดเก็บภาษีที่ดิน และภาษีอสังหาริมทรัพย์จากการนี้ด้วยด้วย ตลอดการดำเนินการมากว่า เจ็ด เดือนค่ะ ข้างหลังของดิฉันนี้คือตัวเลขของพี่น้องประชาชนที่ใช้การโดยสารรถไฟฟ้าสองสายนะคะ นั่นก็คือสายสีแดงและสายสีม่วงที่มีปริมาณเพิ่มมากขึ้น แต่เราไม่พอใจในตัวเลขเพียงแค่นี้ค่ะ เรายังเห็นโอกาสของพี่น้องประชาชนที่จะเข้ามาร่วมกันใช้รถไฟฟ้าทุกสายให้มีจำนวนเพิ่มมากขึ้นด้วย ซึ่งแน่นอนค่ะ เป็นหน้าที่ของทางภาครัฐที่จะต้องพัฒนาโครงข่ายฟีดเดอร์ให้ครอบคลุมทุกระบบ ควบคู่กับนโยบาย ยี่สิบ บาทตลอดสายให้เต็มพื้นที่ให้ได้ และนี่คือภารกิจสำคัญที่พวกเราจะต้องทำให้สำเร็จ พรรคการเมืองอื่นนะคะ อาจจะปรามาสเราว่าทำไม่ได้หรอก ขาดทุนมันยากจะไปทำได้ยังไง นั่นเป็นเพราะว่าพวกเขาคิดไม่เป็นค่ะ และที่สำคัญพวกเขาไม่เคยมีประชาชนในหัวใจ ระบบขนส่งสาธารณะที่มีขึ้นไม่ควรจะถูกใช้เพื่อเป็นช่องทางหารายได้ หรือสร้างรายได้สร้างกำไรให้กับภาครัฐเท่านั้น แต่วัตถุประสงค์ที่สำคัญคือระบบขนส่งสาธารณะควรมีไว้เพื่อนำมาบริการพี่น้องประชาชนให้ได้รับความสะดวกสบายและมีคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างสูงสุด และพรรคเพื่อไทยนะคะสามารถที่จะทำให้สำเร็จได้ค่ะ ผ่านพรบตั๋วร่วม ซึ่งพรบตั๋วร่วมนี้นะคะจะกำหนดให้ราคาค่าตั๋วโดยสารนั้นมีราคาที่ถูกได้อย่างยั่งยืน รวมถึงจะมีกองทุนสะสมรายได้จาก ส่วนอื่นๆเข้ามาชดเชยส่วนต่างค่าโดยสารแทนพี่น้องประชาชน และการใช้ตั๋วร่วมนี้นะคะจะไม่จำกัดเพียงแค่รถไฟฟ้าเท่านั้น แต่เราจะต้องขยายรวมไปถึงรถเมล์เรือและระบบคมนาคมอื่นๆด้วย เป้าหมายของเราค่ะ คือการเพิ่มการเข้าถึงระบบขนส่งมวลชนของพี่น้องประชาชน เป้าหมายของเราคือการลดการใช้รถยนต์ส่วนตัว เพื่อที่จะป้องกันแก้ไขปัญหารถติดหรืออุบัติเหตุบนท้องถนน และสิ่งหนึ่งที่พวกเราต้องมีร่วมกันช่วยกัน นั่นก็คือการแก้ไขปัญหาฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า และดิฉันยังมองไปถึงโอกาสในการที่เราจะขยายพื้นที่ทางเท้าในกรุงเทพมหานคร ให้กรุงเทพมหานครของเราเป็นเมืองที่เดินได้ เป็นเมืองที่เป็นมิตรกับทุกคน ทั้งหมดที่ดิฉันกล่าวมาค่ะ เพราะเราต้องการที่จะยกระดับขนส่งสาธารณะ ให้เป็นบริการสาธารณะอย่างแท้จริง ให้ทุกคนได้เข้าถึงให้ได้มากที่สุด และเรายังยืนยันเจตนารมณ์เดิมของเราที่เราต้องการให้พี่น้องประชาชนทุกคน มีกิน มีใช้ มีเกียรติ มีศักดิ์ศรีไปพร้อมๆกันค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไม่ใช่แค่การพัฒนา